สวัสดีครับผมห่างหายกันไปนานนะครับกับคลิป Tier List นะครับผมกลับมาในรอบ สอง อัปเดตนะครับ คลิปล่าสุดที่ทำไปเนี่ยเป็น Tier List Patch เอ่อ สิบจุดสี่จุดศูนย์ ใช่ไหมอันนี้เป็น เอ่ออัปเดตที่ สิบจุดหกจุดหนึ่ง แล้วนะครับ ผมอัดในวันที่ Sneak Peek ของกัปตันอเมริกา Falcon นะครับ แล้วก็ตัวของ Red Hulk เนี่ยเพิ่งปล่อยมาเลยนะครับ แต่ว่า Tier List ในคลิปนี้เนี่ยก็จะไม่ได้รวมอัปเดตนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Red Hulk แล้วก็ กัปตันอเมริกาแซมวิลสันเนี่ยอาจจะต้อง delay ไปเป็น tier list หน้านะครับผม อันนี้ล่าสุดที่ตัวละครเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Magik นะครับผม เอา Hulk Red ไปก่อนนะ Hulk Red <laughs> โอเคนะครับผม ก็ tier list ก็มีระดับเหมือนเดิมนะครับ S S S ลากลงมาถึง F นะครับผมรอบนี้เนี่ยผมเขียน definition ไว้ด้วยนะ เพื่อความยากง่ายในการเข้าใจนะครับผม บางคนแบบอาจจะอยากแคปรูปเอาไปโพสต์ลงในกลุ่มหรือว่าแชร์ให้เพื่อนอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความเข้าใจได้มากขึ้นโดยที่อาจจะไม่ต้องดูคลิป แต่ถ้าเกิดดูคลิปเนี่ยก็อาจจะเพิ่มความเข้าใจได้มากกว่าเดิมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ มีตัวละครใหม่ๆเนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะ ตั้งแต่ patch ที่แล้วนะครับ มีตั้งแต่อัปเดตของ Symbiote นะครับ อัปเดต Wastelander ชุดใหม่ชุดเทศกาลอะไรเงี้ย ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขอเริ่มจาก rank F ก่อนนะ rank F เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ไม่เก่งนะครับ รอชุดใหม่อาจจะเคยเป็น meta มาบ้าง แต่ว่าไอตัวพวกนี้เนี่ยก็ไม่ควรปั้นแล้วนะครับ ตัวของ ด็อกเตอร์ Octopus นะครับผม ผมให้มันมาอยู่ rank นี้เพราะว่ามันไม่ควรปั้นแล้วนะ คืออาจจะเคยเป็น meta แหละ แล้วบางคนก็อาจจะยังเล่นอยู่นะครับ พูดตามตรงก็คือตัวละครมันยังเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่า tier list นี้เนี่ยเป็น tier list tier สี่เนาะ ถ้าเกิดใครที่กำลังจะคิดว่าต้องการที่จะขึ้น ด็อกเตอร์ Octopus tier สี่ตอนนี้เนี่ยโคตรที่จะไม่ควรเลยนะครับ ไม่ควรปั้นแล้ว ตัวอะไรก็ตามที่อยู่ใน rank F นะครับ ไม่ว่ามันจะเคยเป็น meta หรือว่ามันไม่เคยเป็น meta ก็ตามนะครับ อย่าง Moon Knight เนี่ยก็เคยเป็น meta แต่มันก็เก่ามากแล้วนะครับ ไม่ควรปั้นนะฮะ ต่อมาเป็น rank D นะครับ rank D เนี่ยเดี๋ยวขอพูดถึง Sharon Rogers ก่อนละกันนะครับ ตัวละครมันก็ ผมเคยเขียนสรุปไปแล้วนะว่าทำไมตัวละครมันถึงกากนะครับ โพสต์ลงในกลุ่มไปละ ตัวละครมัน เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ damage ต่างจากเดิมน้อยมากนะครับ แทบไม่เห็นผลเลยต่างแค่ skill animation ถึงผมอยากจะให้มันอยู่ใน rank F แค่ไหนเนี่ย แต่ว่า Sharon Rogers นะครับ ถ้าเกิดสำหรับคนที่ต้องการที่จะไต่บอส legend ชั้นสูงๆ ชั้น เก้าสิบเก้า Kang Jean Grey เอ่อ Black Swan Corvus Glaive อะไรเงี้ย มันอาจจะยังมีเงื่อนไขบางเงื่อนไขที่บังคับใช้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่น่าปั้นแต่สำหรับบางคนนะครับ มันมีคนที่ได้ใช้อยู่นะครับ ตัวของ Hawkeye เนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะหางานให้มันทำจริงนะครับ มีแค่ เอ ซี เพราะว่ามือใหม่เนี่ยไปปั้นตัวอื่นมันก็ลงบอสได้ดีกว่านะครับ ตัวละครนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มาแล้วโดดเด่นมากสักเท่าไหร่นะครับ มีแค่ เอ ซี ที่มันทำงานได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามผมนะ เอาไว้ลง เอ ซี ซื้อยูนิฟอร์มใหม่ปั้นเป็นเลเวลแปดสิบอะไรเงี้ยใส่เกียร์อมตะห้าวิอะไรเงี้ยก็พอแล้วนะครับ ไม่ได้เหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าจะเอาไปลงบอสนะครับผมอืม แล้วก็หว่องนี้ก็น่าจะพูดไปแล้วเนาะในคลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็นแค่ support ที่พอลง AC ได้นิดหน่อย ไอ้พวกนี้ก็คือ AC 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 หมดเลยนะครับ War Machine กับ Cyclops ก็เป็น sup เอาไว้ใช้ใน Ball Legend Plus อะไรเงี้ย ไอ้สอง Warrior of the Sky แก๊กนี้ก็เป็นตัวละคร AC นะครับผม Miles มันก็ไม่ค่อยน่าปั้นแล้วนะ เพราะตัวละครมันก็เก่าแล้วนะครับ มีตัวละครใหม่ที่มาแล้วก็ดีกว่าสำหรับสายลงบอสมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกวนก็เหลือแค่ AC นะครับ Angel ก็เอาไว้ลบ debuff เพื่อน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้นนะครับ นอกเหนือจากการลบ debuff นะครับ Black Widow ก็ยังเป็น striker ที่ดีที่สุดใน ABX อยู่นะครับผมไม่ใช่ ABL นะ เป็นแค่ ABX นะครับ แต่ว่าหลายคนเข้าใจผิดแบบไปปั้น Black Widow tier สี่มาใส่เกียร์แดง Mighty อะไรเงี้ย Black Widow นะครับ ถ้าเกิดจะเป็น striker ที่ดีที่สุดใน ABX จะต้องเป็น tier สี่แล้วก็ต้องเป็นแดง Brilliant ที่มี one time สองร้อยสี่สิบ ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่สามารถทำตามเงื่อนไขนี้ได้เนี่ย ไปใช้ striker เป็นตัวของ Ghost Rider ก็จะดีกว่านะครับผม Echo ก็เป็น Lead Sub แค่นั้นเลยใน Ball Legend ในเอ่อ AC มันไม่สามารถเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งได้ด้วยตัวของตัวเองนะครับ Black Bolt ก็เก่ามากแล้ว รอได้ยูนิฟอร์มใหม่นะครับ แต่ว่าก็ยังพอเล่นได้ดีอยู่ไม่แย่มาก แต่ก็ไม่ควรปั้นอยู่ดีนะครับ ต่อมาเป็น rank C นะครับ rank C เนี่ยมันก็ไม่ต่างจาก rank D เท่าไหร่ แต่ว่าตัวละครมันอาจจะยังทำ damage หรือว่าเล่นในโหมดนั้นๆได้ดีกว่า อย่างเช่นแบบ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม อะไรเงี้ยมันก็ยังเล่น AC ได้ดีกว่าตัวที่มันอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยนะครับผมอืม rank C เนี่ยมีตัวของกัปตันมาเวลนะครับไอรอนแมนแล้วก็ตัวใหม่อย่าง Star Lord นะครับทอแล้วก็ Magneto Odin นะครับผม เฮล่า อืม น่าจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ตัวละครเหล่านี้นะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่มันพอเล่นได้แหละนะครับ มันไม่แย่มาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าปั้นขนาดนั้นนะครับ อย่างกัปตันมาเวลหรือว่าตัวของทออะไรเงี้ย มือใหม่ ก็พอเอามาเล่นได้ เอามาเล่นแก้ขัดไปก่อนได้ แต่ถามว่าถ้าเกิดขึ้น tier สี่ตัวละครเหล่านั้นมันคุ้มไหม มันไม่คุ้มนะครับ ไปทำตัวอื่นมันดีกว่า Star-Lord ก็เหมือนกันนะครับ Iron Man ก็เหมือนกัน เอามาพอลงบอสแก้ขัดได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ปั้น tier สี่เป็นตัว damage หลักเนี่ย สาย PVE มันก็ไม่คุ้มนะครับผม Magneto อ่ะเป็นตัวละครที่ มันเคยเก่งมากๆ เป็นอยู่ในจุดสูงสุดของสายสีฟ้า แต่ว่ามันเก่ามากแล้วนะครับผม ผมให้มันมาอยู่ใน rank นี้เพราะว่า Meta ABX ABL เนี่ยมันถูกยึดครองโดย Doctor Strange แล้วนะครับผม ซึ่งด้วยความที่ Magneto มันเคยเก่งมากๆเนี่ย มันยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละครสายสีฟ้าวายร้ายหรือว่าสายสีฟ้าโดย general เลยเนี่ย แล้วคุณต้องการที่จะเลือกปั้นหนึ่งตัวนะครับ ไปปั้น Doctor Strange มันก็จะคุ้มกว่านะครับผม โอดินก็เหมือนกันนะครับ ตกกระป๋องเฮล่าเนี่ยกับ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ยังเป็นตัวละครที่ เล่นได้ดีนะครับใน AC ใน Auto Battle แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้น่าปั้นขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นสาย AC จริงจังเนี่ยทำ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม อาจจะได้ใช้มากกว่านะครับ แต่ว่าตัวละครมันเนี่ยต้องมี Artifact นะ ก็ มันก็ต้องเชื่อเฉพาะทางนะ แต่ว่าก็เฉพาะทางแล้วก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ อารมณ์ประมาณว่าสำหรับมือใหม่แล้วก็สาย เอ ซี ต่อมาเป็น rank B นะครับ ไอตัวละครพวกนี้เนี่ยคือเป็นตัวละครที่เก่งนะครับ สามารถปั้นได้นะ แต่ว่าอาจจะมีตัวอื่นที่มันดีกว่านะครับ หรือว่างานให้ ทำเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะค่อนข้างที่จะจำกัด หรือว่าจะต้องมีปัจจัยเสริมเข้ามาช่วยนะครับผม เดี๋ยวจะขอไล่ไปทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครอย่าง Hulkbuster มิสเตอร์ Fantastic แล้วก็ Doctor Doom เนี่ยก็เป็นตัวละครสาย Auto Battle เอ ซี ที่เก่งในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็รวม Quicksilver เข้าไปด้วยนะครับ ลืม Quicksilver อีกตัวหนึ่ง แต่ว่ามันอาจจะต้องมีปัจจัยเสริมนะครับทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้น อย่างเช่น Hulkbuster เนี่ยก็อาจจะต้องมี Sub War Machine มาช่วย มีโล่ของ Rescue มาช่วยนะครับ ถึงจะทำให้ตัวละครมันเก่งใน เอ ซี นะครับ ซึ่งตัวละครมันเก่งนะใน เอ ซี ใน Auto Battle นะครับผม อย่าง มิสเตอร์ Fantastic เนี่ยก็อาจจะต้องมีตัวของ Sue Storm หรือว่าเอ่อ Franklin Richards ที่มันจำเป็นมากๆเลยเนี่ยที่จะทำให้ตัวละครมันเก่งนะครับผม เดี๋ยวแก๊ง Fantastic Four เนี่ยต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับในอนาคต เพราะว่าหนังก็จะเข้าแล้วเนาะปีนี้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย มันก็ถือว่าเล่นได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมาก ถ้าเกิดจะให้ปั้นเนี่ยก็ไปปั้นตัวอื่นดีกว่านะครับผมสำหรับ สี่ ตัวพวกนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถเล่นได้ดีนะใน เอ ซี ใน Auto Battle อะไรเงี้ยนะครับ เคเบิลก็ตกกระป๋องนะครับสาย พี วี อี ถึงแม้ว่าจะมีคอลเลกชันก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะอืม Mystique ก็เอาไว้เป็น support นะครับผมสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะ Human Torch ก็เป็นตัวละครสำหรับมือใหม่แบบมือใหม่อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครมัน เงื่อนไขให้ลงใน Boss Legend เนี่ยมันน้อยนะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ดีมากๆในการแบก บอสชั้นต้นๆนะครับ เช่นเดียวกันกับ Venom นะ Venom ไม่เป็น meta ABX ABL นะครับ ตัวมันก็สามารถเล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ คะแนนก็ไม่แย่มาก แต่ว่ามันก็เด่นแค่ พี วี อี ลงบอส มันไม่ใช่ meta ABX ABL เพราะฉะนั้นเนี่ยไปปั้นตัวอื่นมันก็จะคุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดมือใหม่หาตัวละครสาย combat เจ๋งๆ เอาไว้ลงบอส Legend ลง ABX ไม่ได้ซีเรียสเรื่องคะแนนมากเนี่ย Venom ก็ใช้ได้นะครับ Spider-Man เนี่ยมันก็เหมือนมี tag Symbiote เพิ่มมานะครับ มันไม่ได้ต่างจากยูนิฟอร์มเก่าเท่าไหร่ แต่ว่าการมี tag Symbiote เข้ามาเนี่ยมันสามารถได้รับ buff จาก Agent Venom หรือว่า Sleeper ได้นะครับทำให้ตัวละครมันเนี่ยมีความเก่งมากขึ้น เรียกได้ว่ามีอาวุธเพิ่มมาสักชิ้น สองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรด เป็นการเพิ่ม tag อะไม่ได้ทำให้ตัวละครมันเก่งมากขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่าการที่สามารถทำให้มันเข้าถึง support อย่าง Agent Venom ได้เนี่ย มันเก่ง ขึ้นนะครับ คือเรียกได้ว่ามันจะไม่เก่งขึ้นเลย ถ้าไม่มี tag Agent Venom หรือว่าถ้าไม่มี tag Symbiote อะเออ นะครับผมต่อมา Agent Venom ก็คือเป็นตัวละครที่มันหลากหลายมากๆนะ support แก๊ง Symbiote ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Offensive แล้วก็ Defensive นะครับ สามารถ sup ได้ทั้งใน พี วี พี แล้วก็ พี วี อี แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเป็น พี วี พี ใช่ไหม แล้วก็ต้องมี Artifact ด้วยนะครับ ถึงจะ sup ได้ดีมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ตัวละครของมันเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ได้ด้วยตัวของมันเองนะครับใน พี วี พี ถ้าเกิดใครได้ดูคลิป Spider-Man หรือว่าคลิปรีวิว Now ของผมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีบ่อยครั้งนะครับที่ Agent Venom เนี่ยจะออกมาแย่งซีน ตัวละครมันถือว่าไม่แย่นะครับสำหรับเป็นตัวละคร stand alone แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ตัวละครมันเนี่ยสามารถใส่เป็น gear sup เอ่อ Liberation แล้วก็สามารถเอาไว้เป็นตัว damage สำรองได้นะ คือเหมือนแบบเราเล่น Knull Carnage Agent Venom ใช่ปะแล้วบางทีอะ Agent Venom เราสามารถช่วยทำ damage ได้ถึงแม้ว่าจะใส่เป็น gear sup Liberation แต่ว่าถ้าเกิดจะใส่เป็น gear sup แล้วอยากให้ Agent Venom เนี่ยพอทำ damage ได้ด้วยเนี่ยก็ต้องเป็นเอ่อ Liberation หลอมนะครับ Insight ใช้ไม่ได้นะ ตัวของ Bullseye เนี่ยผมพูดไปแล้วในคลิปที่มันรีวิว Star-Lord กับ Bullseye เนาะก็คือ Gwenpool มันคุ้มกว่าน่าปั้นกว่า แต่ถ้าเกิดใครที่แค่ต้องการหาตัวละครมาลง ABX หนึ่ง วันสำหรับวันวายร้ายเขียวเนี่ย Bullseye มันจะดีกว่า Gwenpool เพราะมันสามารถทำคะแนนได้มากกว่า นิดนิดหน่อยหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมเนี่ยมือใหม่อะไรเงี้ยก็คงจะไปปั้น Gwenpool มันคุ้มกว่า ลงได้หลากหลายโหมดมากกว่า มี Pierce Damage ติดมาให้ทำให้คนที่ยังทำการ์ดได้ไม่เสร็จมาก หรือว่าได้ไม่ได้ดีมากแบบคนที่แบบการ์ดเพิ่งเริ่มต้นอะไรเงี้ยก็ Gwenpool จะตอบโจทย์กว่านะครับ Rogue ก็ยังเป็นตัวละครที่ฟาร์ม Dispatch Dimension Rift ได้ไวที่สุดในเกมนะครับ ลงบอสก็ไม่แย่มาก แต่ว่าความน่าปั้นของมันก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ Storm ที่ผมยังให้มันอยู่rank B เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็น meta โหมดไหนเลยนะครับ damage มันก็ค่อนข้างจะเบาแล้วนะครับสำหรับในมาตรฐานปัจจุบันนี้ แต่ว่ามันยังเป็นตัวละคร sup ที่มันครอบคลุมได้มากๆนะครับ sup ใน ABL ก็ได้ sup ใน Boss Legend Plus ก็ดีนะครับ ผมเลยคิดว่ามันยังเป็นตัวละครที่น่าปั้นมากๆนะครับในฐานะของ support นะครับผม Mystique ก็เหมือนกันก็เป็น support เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวละคร rank A นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่มันเก่งมากนะ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่มันค่อนข้างจะเฉพาะทางนะครับ แล้วก็อาจจะเล่นได้ไม่ได้หลากหลายสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ คือไม่ใช่แบบทุกคนสามารถปั้นตัวละครพวกนี้ได้เลย มันเก่งแน่นอนนะครับ มันจะต้องคิดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างบางตัวละครแล้วกัน อย่างโลกิอย่างเงี้ยผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ว่าตัวละครมันเป็นตัวละครที่เล่นยาก แล้วก็ต้องใช้ของแน่นมากๆนะครับ หรือว่าอย่างตัวละครบางตัวมันก็เป็นสาย AC สาย PvP ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นแบบ meta ทำลาย battle ที่จะมาปั้นใช้กันอะไรเงี้ยบางตัวมันก็เก่งแค่ Auto Battle กับ AC แต่มันทำงานตรงนั้นได้ดีมากๆนะ เช่น Madelyne Pryor Thanos Apocalypse อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า Deadpool เองก็ตาม หรือว่าไอ้พวกนี้เนี่ย Deadpool เอ่อ Carnage อะไรพวกเนี้ยที่มันมี artifact กันตายทั้งหลายเนี่ยมันก็ควรที่จะมี artifact ห้า ดาวถึง หก ดาวขึ้นไป ถึงจะทำให้ตัวละครมัน perform ได้ดีเท่าที่มันควรจะเป็นนะครับ ถ้าเกิดมี artifact สาม ดาว สี่ ดาวเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ หรือว่าอย่างกัปตันอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวละครตัวมันเองนะก็คงจะให้มันมาอยู่แค่rank B อะไรเงี้ยครับแต่พอมันมีตัวละครของ Weapon X เข้ามาเล่นคู่กันใน PvP เนี่ยมันก็เก่งขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ตัวมันก็ยังพอลงบอสได้บ้างสำหรับคนที่อยากหาสายสีแดงไปลงบอสอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดอยากปั้นตัวลงบอสก็ไปทำ Venom อะไรเงี้ยจะดีกว่านะครับ หรือว่าอย่าง Gwenpool เนี่ยโอเคตัวละครมันเก่งมากมันเหมาะกับมือใหม่แต่ว่า ABX กับ ABL เนี่ยมันทำคะแนนได้ไม่สุดมากมันแค่ทำถึงเลเวลที่มันควรจะทำได้แล้วมันก็ สุดแล้วอะคือมันสามารถทำได้แค่สิบแปดล้านนิดๆเองนะครับแล้วอีกอย่างนึงคือตอนนี้มันปรับเพดานแล้วนะครับมันทำได้เยอะมากที่สุดในวันของมันไม่สิบูไซทำได้เยอะมากที่สุดในวันของมันแต่ว่ามันยังเป็นตัวละครที่คุ้มแล้วก็เก่งอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะตก meta ได้ทุกเมื่อเพราะว่ามันทำคะแนนได้ ไม่ได้เยอะเท่าที่ควรถ้าเกิดเทียบกับเพดานณตอนนี้นะอืม Invisible Woman ก็เหมือนกันนะครับเป็นตัวละคร พี วี พี ที่เก่งมากนะแล้วก็ลบ debuff ให้เพื่อนได้นะครับ แล้วก็กาโมราเหมือนกัน เป็นตัวละครที่มาใหม่นะครับไฟแรงมากๆแต่ว่าติดเจ้าที่นะครับลูน่าสโนนะครับคือถ้าเกิดถามผมนะอันดับสองรองจากลูน่าสโนเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีหรือว่าไม่ทันซื้อยูนิฟอร์มลูน่าสโนเนี่ยก็จะแนะนำเป็นตัวของกาโมรานะครับ แล้วก็แกมบิดเหมือนกันนะครับแกมบิดเป็นตัวละครที่มันเก่งมากนะครับเก่งกว่าไซล็อกอีกใน ABX ABL นะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขมันน้อยนะครับแล้วมันก็เล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับแล้วก็บอส regen อะไรเงี้ยไม่ได้สุดมากหลักๆก็จะมีงานให้ทำแค่ ABL แล้วก็ ABX ถ้าเกิดใครไม่ได้ปั้น Doctor Strange แต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะปั้น Doctor Strange นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหลือ ABL แต่ว่า ABL เนี่ยมันสามารถทำงานได้ดีมากๆมันสามารถทำได้ถึงสิบเจ็ดล้านผมเลยคิดว่ามันควรที่จะอยู่ใน rank A นะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขมันค่อนข้างจะน้อยแล้วก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับผมวันด้าเหมือนกันวันด้าก็คือมันก็เด่นแค่ ABX กับ ABL นะครับแล้วก็ถูกแทนที่เมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าคะแนนมันไม่ได้สูงมากนะครับ Weapon Hex ก็เล่นคู่กับกัปตันอเมริกาเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับตัวมันซับได้ด้วยนะซับทั้ง พี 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 วี อี นะครับสามารถเอาไปซับ Doctor Strange ได้ใน Boss Regen Boss Regen Plus อะไรเงี้ยแล้วก็สามารถทำ damage ได้ด้วยตัวของมันเองอะไรเงี้ยนะครับ Carnage ก็เป็นตัวละครที่ต้องมี artifact เหมือนกันแต่ถ้าเกิดมี artifact แล้วเนี่ยก็จะเก่งมากๆนะครับแต่ว่ามันก็ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มีความเหมือนโลกิเพราะว่ามันควรจะมีเกียร์ Brilliant ถ้าเกิดอยากจะดันให้มันเก่งเท่าที่มันควรจะเป็นนะ แล้วก็ถ้าเกิดถามผมนะผมจะแนะนำเป็นตัวของ ซี ที พี of Refinement นะครับหรือว่าเกียร์ไข่หรือว่าเกียร์ Conquest นะครับจะไม่แนะนำให้เล่นเป็นเกียร์สาย damage แล้วนะเพราะมันไม่ค่อยเหมาะแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมี Agent Venom ด้วยนะ Carnage นะครับถ้าเกิดจะเล่นนะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของ rank A นะ Apocalypse ก็แค่มี Artifact มันก็เก่งแล้วนะครับหลังจากได้รับ buff มาก็เป็น Meta เอ ซี แล้วก็ After Battle ที่เก่ง ระดับหนึ่งเลยนะครับเก่งใช้ได้เลยแหละแล้วก็ มีตัวอะไรที่ยังไม่ได้พูดถึง ไซล็อกก็เป็นตัว พี วี อี ที่เก่งติด meta อยู่นะครับถึงจะโดนแกมบิดแย่ง ABL ไปหนึ่งวันแต่ว่ามันก็ยังมีความหลากหลายมากกว่าแกมบิดนะมันสามารถลงได้สองวันคนที่ไม่มีไซล็อกอยู่แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องปั้นแกมบิดนะครับแล้วไซล็อกมันสามารถเอาไปลงบอสได้ดีกว่าแกมบิดนะครับแล้วก็สามารถเอาไปลง Dispatch ได้ดีกว่าแกมบิดด้วยนะครับทีม Dispatch ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะครับจะมีตัวหลักก็คือโรกกับไซล็อกอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นจีนเกรย์กับทอสามารถเปลี่ยนสลับกันได้นะครับแต่ว่าสองตัวหลักที่เล่นคู่กันและดีที่สุดใน Dispatch ที่ผมเคยลองเล่นมาเนี่ยจะเป็นโรกคู่กับไซล็อกนะครับและอีกตัวหนึ่งจะเป็นจีนเกรย์หรือว่าทอก็ได้แล้วแต่ ไอ ดี ของเรานะครับ ธานอสก็ยังเก่งมากๆอยู่นะครับอดัมวอลล็อกเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะอยู่มานานแล้ว แต่ว่ามันมีคอลเลกชันเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะเลือกใส่เกียร์นะครับ เกียร์แดงไม่รอดแล้วนะครับ ตอนนี้เกียร์ที่ดีที่สุดสำหรับอดัมเนี่ยจะเป็นตัวของเกียร์ Conquest เท่านั้นนะครับผม รองลงมาก็อาจจะเป็น ซี ที พี of Greed นะครับ ผมใส่เป็นเกียร์แดงอยู่เดี๋ยวหาจังหวะถอดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้พูดตามตรงว่าเกียร์แดงเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะครับ เอ ซี ก็ไม่ไหวแล้วนะครับ มันไม่ไหวจริงๆ ต้องเป็น Conquest ต้องเน้นอึดแล้วนะครับ เจอ Knull เจอ Carnage อะไรเงี้ย หรือแม้แต่เจอ Apocalypse เนี่ยอดัมบางทียังสู้ไม่ไหวเลยนะครับ ถ้าเกิดใส่เป็นเกียร์แดง ต่อมาเป็น rank S นะครับ ก็คือเก่งมาก เรียกได้ว่ามันก็คือ rank A แหละ แต่อาจจะแบบ หน้าปั้นมีความน่าปั้นกว่านิดหนึ่งนะครับ จะมีตัวของ Gladiator นะครับ โอ้ย Gladiator นะครับ Hulk Beta Ray Bill Magik นะครับผม แล้วก็มีแค่นี้แหละนะ Hulk อยู่ไหน Hulk อยู่นี่ โอเค อ่ะเอ้ย Hulk เนี่ยมันเก่งมากๆ มันหลากหลายมากๆนะครับ สามารถลง พี วี พี ก็ได้ เอ ซี After Battle ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปลง พี วี อี มันก็เล่นได้ดีมากๆนะครับ ตอนนี้นะปัจจุบันเป็น Meta ABX ABL อยู่ ต้องรอดูว่า Red Hulk จะเป็น Meta ไหม หรือว่าจะเป็น Hulk Red นะครับ แต่ว่านั่นแหละ มีความน่าปั้นมากๆนะครับสำหรับ Hulk นะตอนนี้นะ แต่ว่าใครที่กำลังคิดจะปั้น Hulk เนี่ยอาจจะรอดู Red Hulk ก่อนก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ tier สี่หรือเปล่า แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาเป็น meta หรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงสาย Combat วายร้ายหรือว่า สาย Combat ในโดยทั่วไปสำหรับสาย พี วี อี เนี่ย Hulk ก็คือจะเป็นตัวแรก ๆ ที่ผมจะแนะนำให้ปั้นนะครับ Gladiator ก็ยังเป็น Meta ABX ABL อยู่นะครับ อย่างละ หนึ่งวัน เป็น lead ได้ใน Boss Legend Plus นะครับ มันก็มีงานทำแค่นี้แหละ ลงบอสมันก็ไม่ได้ลงดีมากนะครับ ดอมามูมันก็แค่พอได้ แต่ว่าหลักๆงานมันจะเด่นเด่นเลยนะ แค่ ABX ABL แล้วก็เป็น lead นะครับผม ตัวละครมันสามารถลง AC ได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเกิดใส่เป็นเกียร์ม่วงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สุดมากนะครับ สาย AC ส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นเกียร์ Crime Brilliant หรือไม่ก็เกียร์ Conquest กันนะครับ แต่ว่าหลักๆมันก็เอาไปเล่น พี วี อี คุ้มกว่าเยอะนะครับ Beta Ray Bill เนี่ย ผม คิดว่ามันจะยิ่งมีความคุ้มค่าเรื่อยๆ ตรงที่มันสามารถ sup ได้ แล้วก็ในเรื่องของความสามารถในการสลับ lead sup ระหว่าง lead ไฟกับ lead สายฟ้า ถ้าขึ้น tier สี่ตัวหนึ่งเนี่ย สามารถเอาเป็นตัว sup ตัว lead แล้วก็ตัว damage ได้ในตัวเดียวกันเลยนะครับผม แล้วก็มันมีเงื่อนไขในการลงบอสค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็บอส Legend Plus ถ้ามันจะมาใหม่เรื่อยๆเนี่ย Beta Ray Bill ก็จะยิ่งมีความน่าปั้นมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วมันมีคอลเลกชันด้วยยิ่งจะสามารถดันได้ ไกลกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็ตัวละครของมันเนี่ยสามารถใส่เกียร์ได้หลากหลายนะครับ เกียร์ธาตุเกียร์ชมพูหลอม เกียร์แดงหลอม เกียร์ธาตุหลอม เกียร์ม่วงก็ได้นะครับ ส่วน Magik เนี่ยเป็นน้องใหม่ไฟแรงนะ ที่ผมไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันจะมาแล้วเก่งนะครับ ผมคิดว่ามันคงจะมาอยู่ในเลเวลเดียวกันกับ Doctor Doom Hulkbuster อะไรเงี้ย แต่ว่ากลายเป็นว่ามันมาแล้วมันเก่งมากนะครับ เหมือนกันกับ Deadpool กับ Carnage ก็คือต้องมี Artifact ห้า ดาวถึง หก ดาวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใส่เกียร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะ แต่ว่าถ้าเกิดถามผมแนะนำก็จะเป็นเกียร์ ซี พี of Greed นะครับทำคลิปรีวิวไปแล้วเป็นตัวละคร พี วี พี ที่มาแรงมากๆ ผมให้ top ห้า เลยนะครับตอนนี้ ต่อมานะครับ rank S S S เรารู้กันอยู่แล้วว่าจะมีตัวอะไรบ้าง มันก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ Knull นะครับ Knull เรายังไม่ได้พูดถึงใน tier list รอบที่แล้วนะครับ Knull เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นโคตรเทพโคตรพ่อโคตรแม่เทพของ PvP นะตอนนี้นะครับ เก่งที่สุดในเกม ก็เก่งกว่า Sentry นะครับ เก่งกว่า Sentry แต่ว่า Sentry ก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆอยู่นะครับ มี สาม เทพนะครับ Silver Surfer Wolverine Sentry แล้วก็ Knull มาเป็นเหมือนส่วนเกินมาตัวหนึ่ง แต่ว่ามันเก่งมันเก่งกว่าอีกสามเทพพวกนั้นอีกนะครับ ก็ Meta PvP ถ้าเกิดถามผม top สี่ก็จะมีเอ่อ Silver Surfer Sentry Wolverine แล้วก็ Knull นะครับผมรองลงมาก็คงเป็น Magik แหละ แต่ว่าถ้าเกิดแนะนำให้ปั้น สาม ตัวนี้ก่อนนะครับ มันมีความหลากหลายแล้วก็มีความแบบเออคงที่มากกว่า Magik นะครับในการเอ่อเล่นในโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะเข้าถึง buff อะไรต่างๆ ได้ง่ายมากกว่า เช่น Knull กับ Silver Surfer ก็มี buff ของ Symbiote ใช่ไหมล่ะ Sentry มันก็มีความยึดถือได้เชื่อมั่นได้มากกว่า ตรงที่ว่ามี skill Counter Attack เจาะ iframe อะไรเงี้ย Sentry มี Counter Attack แต่ว่ามี skill เจาะ iframe ที่มันแน่นอนกว่า Magik นะครับ Wolverine ก็มีความสามารถในการที่มันสามารถ burst damage ได้ไวมากๆ แล้วก็มี artifact กันตาย สามารถเล่นเป็นตัวแบบเอ่อแบบ Cannon Glass Glass Cannon สามารถเล่นตัวเป็นตัวแบบ Glass Cannon เน้น damage pure ๆไปเลยก็ได้นะครับ เพราะมันมี artifact กันตายอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Four Horseman ของ Meta PvP นะตอนนี้ถ้าเกิดเพิ่ม Magik ไปด้วยก็เป็น ห้า ตัวนะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมว่า Magik มันไม่ถึงขนาดนั้นนะ Magik มันให้อยู่ rank S ก็พอนะครับผมตัวมันก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับผมอืมแล้วก็นะครับ Doctor Strange Jean Grey Ghost Rider ก็ยังเป็นเอ่อ top สี่ของสาย PvE เหมือนเดิม จริงๆผมอยากให้ Jean Grey ลงมาอยู่ rank A rank S ได้แล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า PvE เนี่ย rank ของ Jean Grey damage มันอะมันยังโหดมากๆนะครับ มันยังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในโหมดซอมบี้ Dormammu อะไรเงี้ยมันก็ยังเก่งมากๆ ผมก็เลยคิดว่ายังเอามันลงมาไม่ได้จริงๆนะครับ Ghost Rider ก็ยังเป็นเอ่อ Striker เอ บี แอล ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ เอ บี เอ็กซ์ ถ้าเกิดคุณไม่มี Ghost เอ บี เอ็กซ์ ถ้าเกิดคุณไม่มี Black Widow เกียร์แดง Brilliant One Time สองร้อยสี่สิบ นะครับทำ damage ใน Boss Legend ก็ดีมากๆ Dormammu ก็โหดมากๆ เพียงแต่ว่าไม่ได้เป็น meta ใน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล เท่านั้นเองนะครับ Luna Snow ก็โอเคเก่งทุกโหมดใน PvE นะครับ อาจจะยกเว้น Dispatch นะครับ Meta เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล รับจบหมดนะครับ Doctor Strange ก็เหมือนกันนะครับ แถม Doctor Strange Jean Grey อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เก่งมากๆในโหมดซอมบี้นะครับ คือ แปด เทพของ Meta PvP และ PvE เนี่ยก็จะอยู่ใน rank S S H นะครับผม อืม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ tier list ปัจจุบันนี้ก็มีรูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดมีอะไรผมพูดผิดไปหรือว่าคิดเห็นแตกต่างอะไรออกไปก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย บ๊ายบาย